พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์กรรมการข้าราชการตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิและอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโพสต์ข้อความว่าเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ครั้งที่ 8/2567 มีวาระการประชุมหลายวาระ วาระสำคัญค่ะ วาระที่สำคัญและสังคมให้ความสนใจคือวาระการแต่งตั้งผบ.ตร.นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งมาทำหน้าที่ประธานกตร.เป็นครั้งแรกได้กล่าวต่อการประชุมว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจในฐานะเป็นลูกหลานตำรวจมาปฏิบัติหน้าที่ประธานกตร.จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อสนับสนุนส่งเสริมตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ให้เข้มแข็งมีประสิทธิภาพบริการรับใช้และอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนให้ดีที่สุดขอให้กตร.ทุกท่านได้ช่วยการแสดงความคิดเห็นในทุกทางอย่างกว้างขวาง เมื่อถึงวาระการประชุมแต่งตั้งผบ.ตร.นายกรัฐมนตรีประธานที่ประชุมได้ให้ผู้บัญชาการสำนักกำลังพลนำเสนอที่ประชุมได้รับทราบกฎหมายและระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการคัดเลือกแต่งตั้งผบ.ตร.พร้อมทั้งประวัติรับราชการและผลงานการปฏิบัติราชการของรองผบ.ตร.ทั้ง3คนนายกรัฐมนตรีได้กรุณาเปิดโอกาสให้คณะกรรมการกตร.ทุกท่านได้สอบถามและแสดงความเห็นเกี่ยวกับการแต่งตั้งผบ.ตร.ในทุกเรื่องต่อที่ประชุม ผมได้ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นต่างๆดังนี้ประการแรกขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่กำหนดวาระการแต่งตั้งผบ.ตร.ในวันนี้เพราะการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจประจำปี 2567 ล่าช้ามานานพอสมควรปัญหาต่างๆที่รองผบ.ตร.คนใหม่ไปเร่งดำเนินการภัยคุกคามจากอาชญากรรมไซเบอร์ครามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นการป้องกันการปราบปรามยาเสพติดการพนันออนไลน์ผบ.ตร.เป็นตำแหน่งสำคัญต้องรีบดำเนินการคัดเลือกแต่งตั้งหากล่าช้าต่อไปอาจเกิดความเสียหายเพราะผบ.ตร.จะต้องเป็นผู้คัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในระดับถัดๆไปตามลำดับตำรวจเป็นหน่วยกำลังการให้รักษาราชการนานเกินไปทำให้ขาดเอกภาพในการบังคับบัญชาข้าราชการตำรวจไม่มั่นใจในการปกครองบังคับบัญชาขาดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่บริบทกฎหมายและเจตนารมณ์ในการแต่งตั้งผบ.ตร.และข้าราชการตำรวจทุกระดับกำหนดไว้ชัดเจนในรัฐธรรมนูญ 2560 พรบ.ตำรวจ 2565 กฎกตร.ว่าด้วยการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ 2567 การแต่งตั้งต้องเป็นไปตามระบบคุณธรรมคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันถอดบทเรียนการแต่งตั้งผบ.ตร.เมื่อปีที่ผ่านมาการแต่งตั้งผบ.ตร.ถูกกล่าวหาว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อนประชาชนเกิดวิกฤตศรัทธาต่อตำรวจเกิดความเสียหายอย่างยิ่งผมขอให้มีการพิจารณาคัดเลือกแต่งตั้งผบ.ตร.ให้เป็นไปตามระบบคุณธรรมตามหลักกฎหมายและหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดส่งเสริมคนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจดังพระบรมราโชวาทของในหลวงร.9 ผบ.ตร.คนใหม่จะเป็นผู้นำองค์กรตำรวจกอบกู้วิกฤตศรัทธาบริหารจัดการให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ตำรวจตามที่ประชาชนคาดหวังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้เกิดขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีได้เสนอพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรเป็นผบ.ตร.โดยให้เหตุผลว่าเป็นผู้อาวุโสสูงสุดมีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะดำรงตำแหน่งหน้าที่ในสายงานสืบสวนสอบสวนและป้องกันปราบปรามมานานถึง 21 ปี มติที่ประชุมกตร.เห็นชอบในการคัดเลือกแต่งตั้งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เป็นผบ.ตร.ต่อมาวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรเป็นผบ.ตร.ผมก็คาดหวังเหมือนกับข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนทุกคนผบ.ตร.คนใหม่จะกอบกู้วิกฤตศรัทธาประชาชนทำให้ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชนพิทักษ์สันติราษฎร์บริการรับใช้ประชาชนป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทแก้ไขปัญหาพนักงานสอบสวนขาดแคลนอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนขจัดลงโทษตำรวจที่รีดไถทุจริตคอร์รัปชันรับผลประโยชน์จากการพนันออนไลน์ผิดกฎหมายให้หมดไปโดยเร็ว